ใช่ครับวันนี้ก็อยู่กับ น้องคิมหันนะครับวันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่ไหน
แก่งเลิงจานกัน
ไม่ใช่
อ้าว
ไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ใช่
ก็อันนี้ก็ไปกัน3คนนะครับกับน้อง
พี่โดมทักทายกล้องหน่อยสิ
น้องอีกคนหนึ่ง อยู่นู่น
เอออยู่ไกลมาก
แล้วก็ขี่
อุ้ยคราวนี้
โอ้สภาพผม
เวลา 11 โมงตรง
11 โมงตรงนะครับเราจะไปถึงนู่นกี่โมงเราติดตามชมครับบ๊ายบาย
เลขสวย
ตอนนี้เราถึงขอนแก่นแล้วนะครับอยู่ปตท.
เจียงยืน
ตรงไหนวะไม่ใช่
เจียงยืนเหรอ
ไม่ใช่ขอนแก่นสักที่ในขอนแก่นนะครับ
คิมหน้าแก่
ไม่แก่
เพราะว่าผมยาว
ดู
อ๋อ ในที่นี้หมายถึงว่ามาเที่ยวทั้งวัน เออพอเห็นที่มันซื้อ
นี่เราอยู่ที่ skywalk นะครับของอะไรนะคิว
ภูพานคำ
ภูพานคำ
รับน้อง
จำ
โนนสังประตูสู่หนองบัวลำพ
นนสังประตูหนองบัวลำพู
ู
นี่ก็จะเป็นจุดซื้อ
A motorbike can climb the
ตรงนี้สกายวอล์กนะครับ
mountain but it's possible
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซื้อ นี่นะครับผู้ร่วมชะตากรรม
ผู้ร่วมชะตากรรมเวอร์
นี่คือสกายวอล์กนะครับตรงนั้นก็เป็นทะเลอีสานนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ไง
ในเข็มไมค์คิมอ่ะจากบ้านพี่บอสมาเนี่ย101 101 โล เออ101 โล
ก็คือใส่ทางไหนก็ได้ใช่ไหม
พี่บอสถ่ายรูปไว้เยอะๆนะเพราะคิมโทรศัพท์คิมจะขอรูปจากพี่บอสนี่แหละ
ได้ นี่นะครับทางขึ้นก็จะเป็น
อ๋อนี่ไง
ก็จะมีสองที่ตรงนี้กับ ทางขึ้นตรงนี้
เราไปทางไหนก่อน
ทางไหนก็เหมือนกัน
นึกว่าจะยาวแบบเข้าไปนู้น
โอ้ยนึกว่าจะ นี่นะครับวิว
น้ำหนัก มันกระจกโอ้ย
น่ากลัวมาก แต่สวยนะ
ทำอะไร
สวยแต่สวยสวยสวยจริง
ถ้าพี่จะเดินอ่ะพี่ห้ามเดินลากเท้าไม่งั้นมันจะเกิดแบบ accident
เฮ้ย น่ากลัวมาก เนี่ยครับทุกคน
เจอโดยบังเอิญแบบว่าเออเราบังเอิญมาก
เมื่อกี้ขี่รถผ่านเมื่อกี้
ใช่ตอนนั้น
แล้วก็
ไม่เอาแต่แล้ว เจ้าตัวอยู่ตรงนู้นนะครับเจ้าของกล้อง และนี่คือ
หน้าพี่แดงมากเลย ใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนะคะไม่ใช่เราจะไปทะเลต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์กนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการลงเขาตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นจุดสกายวอล์กนะครับ
เรามีกางเกง รองเท้าโดเรมอน
แล้วก็จะเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอขี่เลยมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นที่จอดรถรถก็จะจอดตรงนี้ได้ ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานนะครับเราสามารถเข้าอุทยานได้ แล้วก็ ซื้อ บัตรตรงนี้ รู้สึกยังไงครับ น้องคิมหัน ทระนันอ้วนอี
Very interesting today. You know that this is my first time here
อืม
and by motorbike. So I'm here with my Pirahat, you know that?
เออ
My password brother
<laughs>
and
เออ
Freshy Boy, Freshy Boy 2021.
ไปแล้ว
We the first time here.
ไปพอแล้ว ไปแล้ว
Bye bye. เพราะตรงนั้นขึ้นง่ายกว่า
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่
ที่หัว
อะไรนะ
ภู
ภูพานคำนะครับ
ภูพานคำปะ
ก็
ใช่ไหม
เราลงมาถึงตรงที่เขาว่าเป็นทะเลแล้วแต่ตอนนี้ที่เขาบอกว่าน้ำท่วมนะครับ
เรามาได้ทันเวลาพอดี
ใช่น้ำท่วม เพราะช่วงฝนตกหนักที่ผ่านมาแหละมั้งเดานะ อากาศนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ
The world that it all
แต่น้ำมันท่วมแล้ว
never be enough.
กล้องเลยสั่นมากเนี่ย
Okay.
ร้านกาแฟ
Thank you.
เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟนะครับ เราก็จะเดินลงไปตรงนี้
โอ้
ตรงนี้นะฮะตอนนี้น้ำมันท่วมอยู่
ก็เรียน ศาลาริมศาลา
นะ ก็จะเป็น
พูด ผู้ชายรูปนี้
นะ
อืมป่วน
อินฟลูเอนเซอร์ยัง
ตัวตั้งตัวตั้งตัวตี
ทางเดิน
ครีเอเตอร์มือใหม่
นี่ไม่อีหลี
<laughs>
คลิปเดียวสร้างรายได้
นะครับ
เลี้ยวค่ะเลี้ยวแน่เลี้ยวใส่ผิด
ตัวเองเหรอ
ใช่ เลี้ยวใส่สุมา ไม่ไงตรงนั้นไปได้แล้วที่ กระโดดจากนู่นลงไป
วิ
ยืนเหมือนมันเทียงดูคิด
ใครโอนตังมา
นี่ครับ นี่นะครับเราเจอนางเงือกเกยตื้น ส่วนหนึ่ง เออ
ก็แสดงว่าคนอื่นมาไม่ได้แล้ว
เราขึ้นไป
ทำไม
ทำไม
เออ
เราขึ้นมาเอาบรรยากาศไง
เย็นจัง
เออยินว่ะ
ลองหงายท้องไปดูบนฟ้าสิสวยมาก
นี่ค่ะขึ้นมาแล้ว
นี่มันเย็นมาก
นี่คือนอน
จักบาทเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่
อ๋อจักบาท
บนเขาเรียกอะไรนะ
สกายวอล์ก
ไม่ใช่ บน บนยังก่อนบ้านต้นไม้เออ
บ้านไม้
บ้านต้นไม้นะครับเออ
Yes, tree house. We have three piglets.
ลูกหมูสามตัว
เออ
จะบอกนะว่าภูเขานั้นที่แกบอกว่าให้ไปได้ เมียนอีหลี
คนมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย ถูกใจมากๆ สวย งาม และอลังการ
หนึ่งสองสาม
เออ นี่ครับ ทางที่เราไป
คน
ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน
นัก เจ็บเจ็บ ก็สู้เธอไม่ได้
เราก็กำลังจะกลับนะครับ ทางกลับรถเราจอดอยู่ตรงนั้น นี่ก็
กี่นาที
คือ I happy you happy everybody happy ไหมไม่รู้ เหนื่อยมาก ตรงนี้ก็มีคนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเขาไปอีกทางหนึ่งตรงนี้เราก็จอดไว้ตรงนี้นะครับระเบียงภูเก้าแล้วก็ภูคำคอฟฟี่นะครับลงไปตรงนี้
ต้นเฟิร์น นู่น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 
สวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันนะครับอาจจะไปแบบ แวะที่ไหนไหมไม่รู้นะครับเรากำลังจะกลับแล้ว
นางเป็นพืช ไดโนเสาร์มีชีวิต แล้วพอนางโลกอันนี้ตายนางก็กลับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยเหรอ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับทุกคนก็ น้องมันอยู่ตรงนั้นน้องมันอยู่ตรงกัน ตรงนี้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ไม่รู้ว่ามาถูกไหมถูกแหละ เป็นเขื่อนเขาเขียนไว้อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ตรงนั้นนะครับ บรรยากาศก็ลมเย็นดี นะครับ